สวัสดีพี่ดิวครับผม พี่ดิวธีรพัฒน์เวชกามาสวัสดีครับ ป้าดเป็นทรงยันอวกาศไทย มื่อนี้อยู่วัด พระพุทธบาทภูมโนรม สวัสดีครับ พี่บอยครับผมพี่ดิวพี่ดิวเดี๋ยวเราผมขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมใครเป็นพี่เป็นน้องเพราะว่าผมก็เรียกพี่ดิวว่าพี่พี่พี่ดิวก็เรียกผมว่าพี่เหมือนกันโอ้ ได้อย่างนี้แม่งกับพุ้นติ ป้าด ขอบคุณครับขอบคุณพี่ดิวนะครับ ป้าดหรือมึงเนี่ยบอกเคยได้ของขวัญอย่างแบบ ลนทับปะนี่มื้อนี้บุญลนทับดินี่ ไปแล้วติ ป้าดเบิ่งเนี่ย มื้อนี้บุญล้นทับได้ของขวัญบักอย่างใหญ่โต แชร์ให้แล้วจะลูกบอยครับผมบอยเจ้าคือรอแต่สอบไปใส่ ไปทำงานครับผมแอนอยู่กรุงเทพ น้องแฝดอยู่ที่บ้าน ป้าดมึงเนี่ยได้จังว่าลอย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิงบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ เบิงเบิงพี่น้องเห็นลมบ่เห็นลมบ่ครับ ลมถ้าอยู่บนเวทีก็คงแบบหนาวมาก เนี่ย พาทุกคนไปดู ดูเอ่อ นี่ครับหน้าเวทีกัน ฉากกลางติดบ่ได้เลยครับเพราะว่ามันลมแห้งครับผม ตรงกลางติดไม่ได้ครับ ลม โอ้ยพี่น้องมาเราเป็นยอมยอมแล้ว พี่น้องเขามาเป็นยอมยอมแล้วครับ นี่เลย เริ่มสามทุ่มนะครับแต่พี่น้องก็มารอเยอะแล้วก็ถือว่าเยอะนะนี่ มุกดาหารเริ่มมาเป็นยอมยอมแล้ว ครับ มาเด้อพี่น้องมุกดาหารประชาสัมพันธ์ช่วยกันนะครับ มาทำบุญกับหลวงพ่อเยอะๆครับผม มาคิดบุญกับหลวงพ่อหลายๆครับ เดี๋ยวผมก็สิกินข้าวก่อน เบิ่งเมนูก่อนมีหยังแหน่ ลมแห้งแม่นครับเบิ่งพี่น้องลมพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเห็นบ่ เห็นงาไหมบ่ พุ่นน่ะ ลมคือแรงมากเลยครับโอ้โห ปาด หนาวหนาวหนาว ขอตัวค่ะครับผม มันนี่หนาว ไหวบ่น้อพี่น้องหน้าเวที เต้นแห้งๆเลยครับยามเวลาหมอลำเตยลุกขึ้นมาเต้นมันยังสิบ่หนาว ติดโขงใช่ครับก็อยู่ใกล้แม่น้ำโขง